เปิดวาร์ป ตี๋ธนพล หลังถูกโยงเป็นหนุ่มใหม่ของ แอฟทักษอร เชื่อว่าหลายคนกำลังตามสืบหาหนุ่มใหม่ที่สามารถทำให้คุณแม่คนสวยอย่าง แอฟทักษอร ยอมเปิดใจอีกครั้งในรอบหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพจดังเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด ได้ออกมาเผยข้อมูลเพิ่มเติมของฝ่ายชายว่าเป็นหนุ่มที่โปรไฟล์ดีคนนี้ ตี๋ธนพล พระเอกหนุ่มจากซีรีส์วายชื่อดังที่เป็นที่รู้จักในซีรีส์เดือนเกี้ยวเดือน Two Moon The Series รับบทเป็นหมอบีมนั่นเองย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ ทางรายการสามแซ่บได้มีการเชิญสามหนุ่มหล่อไปเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งก็มีริววชิรวิทย์ มีนพีรวิทย์ และตี๋ธนพล มาร่วมพูดคุยและสัมภาษณ์กันอย่างสนุกสนาน และในช่วงหนึ่งของรายการทางแม่แอฟได้เอ่ยถามหนุ่มตี๋ว่าสเปคเป็นยังไงแม่ชมก็เปิดปากบอกว่าตี๋เขาก็ชอบแบบแม่แอฟไง ด้านหนุ่มตี๋ก็เผยต่อว่าหลายๆที่ก็จะถามว่าสเปคเป็นเป็นแบบไหน ก็จะตอบว่า character แบบพี่แอฟซึ่งหลังจากที่แม่เอฟทราบก็เผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆหลังจากจบรายการหนุ่มตี๋ได้โพสต์ภาพรูปคู่ที่มีสาวแอฟนั่งเขินอยู่ข้างๆพร้อมเขียนแคปชั่นสุดฟินว่าชีวิตติ่ง complete แล้วแหววปหกดาสวัยอ้าพี่แอฟคือที่สุดครับปอลอถึงตัวจะห่างแต่ใจไม่เคยห่างนะ ซึ่งแอฟก็เข้ามาตอบกลับเรียกว่าน่ารักและละมุนกันสุดๆ สำหรับประวัติส่วนตัวรวมถึงเรื่องอายุที่แตกต่างระหว่างแม่แอฟกับตี๋ค่อนข้างห่างกันพอสมควรเพราะอายุของตี๋ธนพลปัจจุบันนี้ ยี่สิบหก ย่าง ยี่สิบเจ็ด ปี แถมโปรไฟล์ทางบ้านก็ดีดีมีดีกรีเข้าของกิจการรีสอร์ทและร้านน้ำอยู่ที่จอเชียงใหม่เรียกว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาและดูเคมีละมุนเข้ากับแม่แอฟมากจนใครๆก็เอาใจช่วยเชียร์และลุ้นกันเต็มที่ งานนี้ไม่รู้ว่าจะใช่หนุ่มตี๋ธนพลจริงไหมที่แอฟทักษอรกำลังคุยอยู่อย่างไรก็คอยเป็นกำลังใจและจับตาดูอยู่ห่างๆลุ้นให้แม่แอฟพร้อมและออกมาเปิดตัวด้วยตัวเองจะดีที่สุดจ้า